พามาชมโรงจำนำหรือร้านค้ามือสอง มุมนี้จะเป็นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก โทรศัพท์ ทางนี้ก็เป็นเครื่องอุปกรณ์ หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง ทางนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกมูฟวี่ พวกหนัง ทางนี้ก็จะเป็นถ้วย พวกถ้วย พวกถ้วย พวกแก้ว พวกถ้วยกาแฟ หลายๆ อย่าง แก้วไวน์ ทางนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องครัว พวกทำขนม พวกหม้อตุ๋น ทางนี้ก็จะเป็นที่เครื่องชงกาแฟ หม้อหุงข้าว ทางนั้นก็จะเป็นเครื่องเล่นซีดี เครื่องดูดฝุ่น เครื่องปริ้น นาฬิกงนาฬิกา ทางนั้นก็เป็นเกี่ยวกับพวกแก้ว แจกันใส่ดอกมงดอกไม้ พวกโถ แจกันใส่ดอกไม้ ดอกไม้พลาสติก ดอกไม้แห้ง ตุ๊กตาเบบี้ ทางฝั่งนี้ก็จะมีคล้ายๆ เครื่องอุปกรณ์ ไม่แตกต่างกัน ทางนี้ก็เป็นอุปกรณ์ เครื่องเตาลงเตารีด เป็นเสื้อผ้า ทางนี้ก็เกี่ยวกับเป็นพวกกรอบลงกรอบรูป
Okay, no hurry. There's no room.
ทางนี้ก็เป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์เต็นท์ อุปกรณ์กอล์ฟ เครื่องนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์เครื่องดูดฝุ่น โคมไฟ หลายๆ อย่าง กระติกน้ำร้อน ขี้ปลาปลากระเป้า